และนี่ก็คือฟาร์มพรมอัตโนมัตินะครับผมทุกคนจะเอาสีอะไรก็ได้นะครับผมในที่นี้ผมเอาแค่สามสีก็พอนะครับในแต่ละแถวสีอะไรก็ได้นะ ก็ผลผลิตก็มหาศาลนะครับโคตรเยอะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มพรมอัตโนมัตินะครับผมได้โคตรเยอะนะครับ วิธีนี้อ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนหาพื้นที่นะครับผมระวางบล็อกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้นะครับผม อ่ะแล้วให้เราเนี่ยเอา piston วางไว้อย่างนี้ชิปห้าอันเลย แล้วต่อไปเนี่ย เราวางเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมห้า วางเป็นบล็อก slime ห้าอันนะครับเพราะว่ามันได้เต็มที่เพียงแค่ห้าอัน นี่นะครับประมาณนี้อ่าต่อไปเนี่ยเราก็ทำการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางเหมือนกันเลย ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางพรมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันได้เลยนะครับผมในที่นี้ในที่นี้จะเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวผมเอาสีนี้นะ อืม ชึบ จริงๆเอาสีซ้ำๆกันในแถวหนึ่งก็ได้นะครับผมทุกคนจริงๆในที่นี้เนี่ยทุกคนจะ อ่า ทำแถวหนึ่งก็ได้นะอ่าแต่ในที่นี้ผมสร้างให้ดูเยอะๆเลยแล้วกันอ่าประมาณนี้ต่อไปด้านหลังนี้นะครับผมให้เราเนี่ย เอาเป็น reparator ต่อไปอย่างนี้นะครับผม นี่ใช่ปะ พอต่ออย่างนี้ละเราก็ วาง redstone ได้เลยชึบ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  แล้วเลเวอร์วางไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ย ให้เราเอาเป็น observer นะครับ ปึ๊บเล็งลงมาประมาณนี้ทุกอันเลย ชึบ ชึบนะครับประมาณนี้เลยนะอ่าต่อไปเนี่ยให้ทุกคนนะครับผม อ่าขุดบล็อกลงไปด้านล่างหนึ่งอันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับผมประมาณนี้อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันก็คือเอาขุดไปสองชั้นแล้วกันตรงนี้ ชึบ แล้วก็เชนหนึ่งอันสองอัน แล้วก็ hopper ตรงนี้หนึ่งอันนะครับผม แล้วเราเนี่ยทำการ วางน้ำได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ชึบวางน้ำไป ชึบชึบชึบน้ำมันจะไหลมาสุดนี่พอดีนะ ปึ๊บแล้วก็ทุบทิ้งได้เลยหนึ่งอัน แล้วก็วาง hopper อ่า ชึบชึบเอ่อชึบอ่าขยับมาอย่างนี้ก็จบจบแล้วนะฮะทุกคน <laughs> ง่ายดีต่อไปเนี่ย ให้เราทำการวางกระจกนะครับผมปึ๊บปึ๊บ นะครับผมอ่าประมาณนี้เราวางกระจกมาได้เลย เอาละครับผมก็ตกแต่งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ะแล้วมันด้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยชึบ กด ปล่อยชึบนะครับ เดี๋ยวก็จะพรึบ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 อย่างนี้นะครับนี่นะครับพรมของเราก็จะทำงานนะครับผมอ่าประมาณนี้เลย เอ้ย นี่นะครับ ตอนนี้มันก็ทำงานหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมเผลอให้วงจรมันติดกันนะครับผม อ่า เราก็ทำการขยับออกมาอีกชั้นหนึ่ง วงจรจะไม่ติดกัน อ่า นี่นะครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ดูได้โคตรเยอะนะ อ่า ดูของแบบไหลมาตรงนี้กองเต็มเลยเห็นปะ ปิดไว้ยาวออกมาเยอะเกินนะครับผมโคตรเยอะ เอาละครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ